สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ คลิปนี้เป็นดวงประจำวันเสาร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดูกันเป็นแนวทางค่ะ ในเรื่องของการงานการเงินความรักและสุขภาพ ที่บอกว่าดูกันเป็นแนวทางนะคะ เพราะว่าเป็นการเปิดไพ่โดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ เราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับชมด้วยนะคะ สำหรับสีมงคลวันเสาร์นี้ ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักนะคะ ใช้สีชมพูค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันพุธ เรื่องการงานเรื่องความสำเร็จนะคะ สิ่งที่เราทำเนี่ยใช้สีดำค่ะในเรื่องของเงินเงินทองทองโชคลาภต่างๆ ใช้ฟ้าใช้น้ำเงินนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์ วันนี้หลีกเลี่ยงสีเขียวค่ะ เรื่องการงานนะคะ นอกจากใช้สีดำและใช้สีน้ำตาลได้ด้วยนะคะ เราเริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เลขสามจากสามไม้ค่ะ เลขเก้านะคะ The Hermit ค่ะ เลขสี่จากสี่เหรียญ ในเรื่องของการงานนะคะ วันนี้อาจจะต้องเน้นในเรื่องของการติดต่อประสานงานเรื่องของการตลาดการประชาสัมพันธ์นะคะ การวางแผนการงานในอนาคตด้วย ซึ่งเป็นการวางแผนการงานที่อาจจะต้องดูในระยะยาวด้วยนะคะนะคุณอาจจะต้องพยายามที่จะหาอะไรใหม่ๆทำด้วย การขยับขยายงานขยายสาขาหรือแม้กระทั่งการทำอะไรที่มันที่มันมากกว่าเดิม หรือว่าเน้นในเรื่องของการเติบโตนะคะ ถ้าถามถึงสถานการณ์ในปัจจุบันก็ถือว่ายังเป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่เพียงแต่ว่าเราต้องมีการวางแผนในลักษณะวางแผนล่วงหน้าด้วยนะคะ การเติบโตก้าวหน้าก็ยังก็ยังต้องมองไปในระยะยาวมากกว่าในมองในระยะสั้นๆ หรือในระยะไกลนะคะ ยังไงก็อาจจะอยากจะเน้นให้ให้ เพิ่มในเรื่องของการตลาดการโฆษณาประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ มันจะส่งผลดีกับเรื่องของการงานของเราค่ะ นะในส่วนของการเงินก็ไม่ได้เดือดร้อนนะคะ วันนี้มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองจากในเรื่องของความรู้จากสิ่งที่เราร่ำเรียนมานะคะ การใช้ความรู้ที่ใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญของเราให้เกิดประโยชน์ให้เกิดเอ่อเรียกว่าให้มันให้มันเกิดเป็นเงินขึ้นมาน่ะนะคะเอ่อ แล้วก็อาจจะมีการลงทุนนะที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเอ่อลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ด้วยนะตัวคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการหาความรู้อย่างที่บอกนะคะหรือว่าค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลนะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสนะคะที่เราดูแลอยู่นะทั้งนี้และทั้งนั้น ใช้จ่ายไม่ค่อยเยอะนะคะวันนี้คุณค่อนข้างที่จะวางแผนมาดีใช้จ่ายแต่น้อยค่ะนะเรื่องของความรักอาจจะนิ่งๆทรงๆนะคะคนโสดก็ยังอยู่แบบโสดๆนะยังหวงความโสดตัวเองอยู่นะคะไม่ค่อยอยากที่จะไปวุ่นวายกับคนอื่นแล้วก็ไม่อยากให้คนอื่นมาวุ่นวายกับเรานะเรื่องของการงานเรื่องของความมั่นคงในเรื่องเงินเงินทองทองสำหรับคุณนะคะวันนี้มาเป็นอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้สนในเรื่องของความรักเท่าไหร่ แต่ถ้าคนโสดวันอาทิตย์ท่านไหนที่กำลังอยู่ในระหว่างที่อยากจะสานสัมพันธ์กับใครบางคนแอบรักแอบชอบหรือกำลังคุยกันอยู่นะคะวันนี้ก็จะนิ่งๆหน่อยนะคะไม่มีความคืบหน้าใดๆค่ะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะความรักก็ยังดียังมั่นคงดีอยู่นะคะอยากที่จะแนะนำว่าเรื่องของการเงินเรื่องของความมั่นคงนะระหว่างทั้งคุณทั้งคู่นะคะมีส่วนในการที่จะเอ่อเขาเรียกว่า มีเงินใช้มีเงินจ่ายการเงินมั่นคงความรักของคุณก็มั่นคงตามไปด้วยนะคะก็คงจะต้องโฟกัสให้ถูกเรื่องเนาะสำหรับวันนี้ สุขภาพนะคะถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะคะตัวคุณอาจจะเน้นในเรื่องของการดูแลคนใกล้ชิดดูแลคนรอบตัวมากกว่านะคะ สำหรับตัวเองเนี่ยอาจจะต้องเน้น ระมัดระวังในเรื่องของการกินหรืออาจจะเพิ่ม พยายามออกกำลังกายให้มากขึ้นหน่อยนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ขออภัยค่ะสักครู่ อัศวินเหรียญค่ะ เลขศูนย์นะคะ The Fool ค่ะเลขหกจากหกไม้ การงานสำหรับคนเกิดวันจันทร์ <coughs> การงานนะคะวันนี้ถือว่างานดีงานมั่นคงนะคะมีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จหรือว่าสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการนะคะงานราบรื่นดีมากๆนะคะจะโดดเด่นในเรื่องของการพูดคุยการเจรจาความน่าเชื่อถือของคุณนะคะเรียกว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรคิดอะไรวางแผนอะไรนะคะถือว่าสามารถที่จะทำตามแผนการที่วางเอาไว้ได้ดีมากๆนะคะคนที่ช่วยก็มีนะคะคนที่ช่วยก็มี หลายๆท่านอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันดูเหมือนเหมือนเดิมเหมือนนิ่งๆทรงๆเหมือนเมื่อวานเหมือนเหมือนสัปดาห์ที่แล้วเหมือนเดือนที่แล้วนะแต่ยังแต่จริงๆมันค่อยๆก้าวหน้านะคะก้าวหน้ามั่นคงไปเรื่อยๆสำหรับตัวคุณเองในเรื่องการงานต้องบอกว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคะไม่ต้องรีบร้อนนะคะไม่ต้องใจร้อนด้วยนะคะค่อยๆทำค่อยๆวางแผนไปนะทุกอย่างมันดีอยู่แล้วนะคะแล้วมันก็จะมั่นคงต่อไปเรื่อยๆด้วยค่ะ เรื่องของการเงินนะคะไม่ค่อยมีวินัยในการใช้เงินสักเท่าไหร่นะตัวคุณเองนะคะถ้าพูดถึงเรื่องใช้จ่ายเนี่ยอาจจะเป็นจุดอ่อนอยู่นะคะเพราะว่าใช้จ่ายไม่ค่อยคิดอะค่ะนะชอบอะไรก็ซื้อนะคะอยากใช้เงินแบบไหนหลายๆท่านมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของความบันเทิงทั้งหลายทั้งสิ้นทั้งปวงความบันเทิงความสนุกความสุขนะคะจะดูดเงินไปเยอะนะไม่ค่อยมีวินัยบางทีวางแผนไว้ก็ไม่ได้ทำตามแผนการนะคะส่วนเรื่องของรายรับเนี่ยนะก็ได้มาจากการที่ทำอะไรที่แปลกๆใหม่ๆคิดอะไรใหม่ๆนะคิดใหม่ๆคิดแปลกๆคิดอะไรจะทำอะไรหาเงินในแบบที่คนอื่นเขาไม่คิดอะค่ะแต่พอคุณคิดแล้วถ้าลงมืออย่างจริงจังก็ได้เงินได้ทองนะคะนะข้อดีอีกอย่างนึงนะคะการสนับสนุนนะคะจากเรื่องการเงินนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมันเหมือนกับว่ามีแต่คนรักมีแต่คนเอ็นดูคุณนะขอแค่แบบว่าคุณเอ่ยปากขอความช่วยเหลือคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือแล้วนะคะนะแต่ก็ช่วยเหลือตัวเองก่อนเนาะมีวินัยในการใช้เงินหน่อยนะคะนะเรื่องของความรักนะคะก็ยังไปได้เรื่อยๆค่ะคนโสดก็ยัง เอ่อถ้ามีคนคุยก็คุยแบบไม่ค่อยได้จริงจังมาก แต่ว่าก็มีความสุขตามอัตภาพนะคะ ความสัมพันธ์ยังไปต่อได้อยู่ แต่ว่าโดยโดยโดยเอ่อโดยปกติแล้วเนี่ยภาพรวมนะคะสำหรับคนโสดวันจันทร์คือไม่ได้สนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคุณสนใจในเรื่องของการงานเรื่องของความสำเร็จนะคะยังไปได้เรื่อยๆนะคะไม่ได้ไม่ได้จริงจังมากคนที่มีแฟนมีคู่นะคะแน่นอนพอเป็นไพ่งานขึ้นมามันก็จะบ่งบอกเลยว่าสิ่งสำคัญสำหรับคุณสองคนคือเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงานขอแค่งานมันขอแค่งานไม่มีปัญหา งานคุณไม่มีปัญหางานแฟนไม่มีปัญหาความสัมพันธ์มันก็ยังไปได้เรื่อยๆนะคะนะก็มีความสุขกันดีนะคะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะถือว่าวันนี้ราบรื่น สุขภาพนะคะคนที่จะต้องเอ่อคือจริงแข็งแรงค่ะแต่ว่าคนที่ต้องทำงานหรือใช้ชีวิตที่เกี่ยวข้องกับของมีคมนะคะหรือว่าอันตรายจากของมีคมที่มีความเสี่ยงที่จะบาดเจ็บเนี่ยนะอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะจากความประมาทหรือมั่นใจในตัวเองมากจนเกินไปนะคะเราก็ต้องกำจัดจุดอ่อนตรงนี้เนาะนะต้องเพิ่มความระมัดระวังนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ เลขหกจากหกเหรียญค่ะหนึ่งแปดจาก The Moon นะคะเลขสองจากสองถ้วย การงานวันนี้ต้องเน้นนะคะในเรื่องของการประสานงานนะคะหรือการช่วยเหลือการเอื้อเฟื้อนะคะการทำงานร่วมกับคนอื่นโดยที่อาจจะต้องมีเรื่องของการเสียสละด้วยคุณอาจจะต้องเสียสละเวลาส่วนตัวเสียเสียสละในเรื่องของแรงกายแรงใจแรงสมองอะไรก็ตามแต่ช่วยคนอื่นเพื่อที่ว่าในอนาคตนะคะมันก็จะส่งผลให้เวลาที่เราเดือดร้อนเวลาที่เราต้องการขอความช่วยเหลือนะเราก็จะได้รับความช่วยเหลือตอบแทนกลับมานะคะต้องเป็นผู้ให้ก่อนนะคะจึงจะได้รับเนาะนะยังไงก็ต้องเน้นตรงนี้แหละหรือบางทีอาจจะบ่งบอกถึงว่าเวลาเราต้องการความช่วยเหลือจากใครสักคนนี่มีคนคอยให้ความช่วยเหลือเราแต่ว่าก็จะเป็นคนที่เราเคยช่วยเขานะคะนะเรื่องการเงินทำให้หนักใจพอสมควรนะคะมีปัญหาในด้านของเอ่อความไม่สบายใจนะบางทีบางท่านไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องว่าเอ๊ะในที่ผ่านมาเราน่าจะมีวินัยในการใช้เงินหน่อยเราไม่น่าซื้ออันนั้นเลยเราไม่น่าจ่ายแบบนี้นะอาจจะก็เลยอาจจะทำให้ไม่ค่อยสบายใจนะคะหลายๆท่านกังวลใจในเรื่องของอนาคตแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเป็นความกังวลใจเกี่ยวกับการเงินที่คิดมากไปเองด้วยแล้วก็คิดไปไกลเกินไปนะคะเพราะความอ่อนไหวคือวันนี้สำหรับคนเกิดวันอังคารเนี่ยพอพูดถึงเรื่องการเงินขึ้นมาเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันหนักเกินความหนักเกินความจริงไปด้วยนะคะดังนั้นอาจจะต้องแนะนำกันว่าให้ทำตัวเป็นคนโลกสวยไปไว้ก่อนนะคะในเรื่องของการเงินเพื่อความสบายใจของเราแล้วเดี๋ยววันต่อๆไปค่อยไปคิดค่อยไปวางแผนกันนะคะวันนี้ประคับประคองไปก่อนนะมีใช้มีจ่ายแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะคะอย่าไปกังวลล่วงหน้านะคะนะเรื่องของความรักนะความรักดีวันนี้เด่นที่สุดนะคะนะเอ่อคนโสดมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจมีโอกาสเจอคนที่ใช่มีโอกาสที่จะเจอคนที่จะคบกันต่อไปในอนาคตจนถึงขั้นเป็นแฟนจนถึงขั้นแต่งงานแต่งการเรียกได้ว่า เอ่อเป็นวันที่ดีมากๆในเรื่องของความรัก ต่อให้ยังไม่มีคนคุยวันนี้ก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาคุยเข้ามาในชีวิต และเป็นคนที่คุณชอบเขา เขาชอบคุณ คุณอยากคุยกับเขา เขาอยากคุยกับคุณนะคะ วันนี้เหมาะสำหรับการที่จะบอกรักด้วยนะคะอ่ะก็ลองดูนะคะ ถือว่าเป็นฤกษ์ดีสำหรับความรักนะคะคนมีแฟนมีคู่ก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ ที่ทะเลาะก็มีโอกาสจะปรับความเข้าใจ เพราะต้องบอกว่าคุณก็ยังรักแฟนคุณยังอยากคุยยังอยากอยู่ด้วยกันแฟนคุณก็เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะอาจจะต้องพยายามที่จะมาพูดมาคุยกันมาเจอกันให้ได้นะคะ คนที่รักกันอยู่แล้วเนี่ยรักกันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ มีเวลาดูแลเอาใจใส่แสดงความรักต่อกันค่ะ สุขภาพนะคะถือว่าแข็งแรงนะคะนะสำหรับผู้หญิงวันอังคารอาจจะมีปัญหาหน่อยนะคะในเรื่องของบางทีก็เป็นเรื่องของฮอร์โมนแปรปรวนนะคะก็อาจจะทำให้เรามีอาการแบบเออหนาวหนาวร้อนร้อนบ้างนะอารมณ์เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงหรือว่าหงุดหงิดง่ายอะไรแบบนี้นะคะหรือบางท่านก็อาจจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวกับ ปัญหาของผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะก็ดูแลตามอาการนะคะไม่ได้หนักหนาค่ะ ต่อไปดวงคนเกิดวันพุธค่ะ หนึ่งสองค่ะจากแฮงแมนนะคะ หนึ่งห้าจาก The Devil แล้วก็หนึ่งศูนย์จากไพ่สิบไม้ค่ะ การงานนะคะการงานเนี่ยนะโดนแขวนเลยค่ะนะนั่นหมายความว่าวันนี้ทำอะไรมากไม่ได้นะคะได้แค่ประคับประคองตัวนะคะ ถ้าในเรื่องของการปฏิบัติในภาคปฏิบัติเนี่ยทำอะไรมากไม่ได้จริงๆนะคะมันมีข้อจำกัดไปหมดเลยนะข้อจำกัดซึ่งอาจจะแตกต่างกันไปในคนเกิดวันพุธแต่ละท่านแต่ขอให้คุณรับรู้ไว้ว่าเราไม่ค่อยได้มีอิสระที่จะทำตามใจหรือทำตามแผนการที่เราวางเอาไว้สักเท่าไหร่นะสิ่งสำคัญวันนี้คือเราจะต้องคิดใหม่ทำใหม่นะคะอาจจะต้องวางแผนการงานใหม่หรือประเมินสถานการณ์การงานของคุณใหม่ประเมินสถานการณ์หรือวางแผนในลักษณะที่บางทีต้องออกนอกกรอบเดิมๆบ้างนะคะคิดใหม่ทำใหม่คิดอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมอะค่ะ นะมันมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันมันก็จะทำให้ข้อจำกัดที่เคยมีน่ะมันอาจจะลดลงหรือมันอาจจะหายไปแล้วเราก็อาจจะสามารถที่จะทำอะไรใหม่ๆได้นะคะเรียกว่าถ้าทำแบบเดิมมันก็จะติดขัดแต่พอเราคิดใหม่ทำใหม่วางแผนใหม่เนี่ยมันก็มีโอกาสที่มันจะไหลลื่นจะราบรื่นกว่าเดิมนะคะ เรื่องการเงินค่ะนะหาเก่งนะคะคุณรู้ว่าคุณจะหาเงินจากไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำงานแบบทำงานกลางคืนนะคะนะทำงานแบบสีเทาๆหน่อยเนี่ยนะโอกาสที่จะได้เงินได้ทองสูงมากแต่ถ้าคนที่ทำงานแบบทำงานเขาเรียกว่าทำงานปกติอะนะคะทำทั่วๆไปทำงานกลางวันนะคะหรือว่าทำธุรกิจแบบ สีขาวหน่อยนะคะนะก็จะสิ่งที่ต้องระวังคือในเรื่องของโดนหลอกนะคะโดนหลอกโดนเอาเปรียบหรือว่าโดนมีคนมาพยายามจะหาผลประโยชน์จากเรามาหลอกเราอะไรแบบนี้ต้องระวังเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะรวมถึงเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งที่เราหมกมุ่นกับมันมากๆหมกมุ่นอย่างบ้าคลั่งนะคะนะก็จะดูดเงินไปเยอะเงินที่แบบว่าเสียเสียเงินแบบไม่ควรจะเสียนะคะนะก็อาจจะต้องเข้มงวดตรงนี้ด้วยนะคะในเรื่องของการเงิน ความรักค่ะนะเป็นไพ่งานและเป็นไพ่งานที่หนักด้วยนะคะเพราะฉะนั้นความรักมันจะไม่เด่นคนโสดนะคะต้องมีเวลาก่อนนะคะต้องมีเวลามีแฟนต้องมีเวลาที่จะให้กับตัวเองก่อนจึงจะจึงจะไปคิดเรื่องของความรักได้นะยังยังยังหนักยังมีอุปสรรคอยู่นะคะยังไม่เหมาะที่จะไปไปพัฒนาหรือไปผลักดันเรื่องของความรักค่ะนะทำงานวนไปเนาะนะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ก็เช่นเดียวกันนะคะก็ภาระเยอะไม่ว่างานราชงานหลวงงานส่วนตัวงานของครอบครัวกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะทำให้เวลาที่จะอยู่ด้วยกันเวลาที่จะดูแลกันมันก็น้อยนะมันก็เลยอาจจะทำให้ความรักมันนิ่งๆทรงๆมันเหนื่อยอะค่ะมันเหนื่อยเรื่องอื่นมากกว่าที่จะเออมันเหนื่อยเรื่องอื่นซะก่อนมันก็เลยแบบว่าไม่มีไม่มี ไม่มีพลังเหลือพอที่จะต้องมานั่งเอาอกเอาใจมาดูแลกันและกันนะคะยังไงก็อาจจะต้องหาเวลาว่างให้เยอะกว่านี้หน่อยนะคะลดกิจกรรมด้านอื่นลงนะคะ สุขภาพนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแรงนะจุดอ่อนนะคะก็อาจจะต้องระวังคนที่ต้องทำงานแบบว่าในเรื่องของการสื่อสารหรือทำงานที่นะต้องเพ่งหน้าจอแบบว่า เยอะๆหรือว่านานนะคะจุดอ่อนอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ สายตานะคะแสบตาตาพร่ามัวนะคะหรืออะไรประมาณนี้เนาะนะก็ดูแลตามอาการค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ราชินีดาบค่ะ หนึ่งศูนย์นะคะจาก Wheel of Fortune ค่ะแล้วก็เลขสามจากไพ่สามดาบ การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะวันนี้เป็นวันที่คุณจะต้องพยายามที่จะเคลียร์นะเคลียร์งานสะสางงานมันก็จะมีปัญหาเข้ามานะปัญหาที่เราจะต้องจัดการจัดการด้วยความเข้มงวดจัดการด้วยความเข้มแข็งด้วยความเด็ดขาดมันเราจะต้องดึงพลังของเราออกมานะคะแต่ทีนี้มันก็จะมีจุดมีจุดอยู่จุดหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังคือบางทีเราเองเราอาจจะเข้มงวดเกินไปนิดนึงนะคะต้องดูว่าบางสถานการณ์เราต้องดึงเราต้องตัดสินใจหรือว่าจัดการอย่างเด็ดขาดนะก็เข้มงวดนะคะแต่บางสถานการณ์อาจจะต้องจัดการด้วยความยืดหยุ่นนี่คือสิ่งที่คือบางทีจุดอ่อนมันอาจจะเป็นการที่บางทีเราเราเด็ดขาดเกินไปหรือเราเราเถนตรงเกินไปอะไรแบบนี้แต่บางสถานการณ์จะต้องยืดหยุ่นให้มากหน่อยนะคะต้องพิจารณาดูแล้วกันเนาะนะแต่ยังไงวันนี้ก็จัดการได้แหละนะคุณอาจจะถ้าเป็นผู้ชายวันพฤหัสบดีคุณอาจจะ รู้สึกกดดันจากผู้หญิงคนหนึ่งจะมีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งซึ่งอาจจะเป็นใครก็ได้นะคะรอบตัวคุณทำให้คุณรู้สึกอึดอัดหรือว่าหรือว่ากดดันในการทำงานนะยังไงก็ต้องพยายามที่จะ รับมือให้ได้อะเนาะเออมันมันก็มันก็ทำอะไรมากไม่ได้เราแค่ต้องพยายามที่จะรับมือล่วงหน้านะคะแล้วเดี๋ยววันต่อๆไปค่อยว่ากันเนาะนะถ้าผู้หญิงวันพฤหัสบดีก็อย่างที่แม่หมอบอกนะคะต้องดูว่าสถานการณ์ไหนต้องเข้มงวดสถานการณ์ไหนที่ต้องนิดยืดหยุ่นประนีประนอมนะคะพิจารณาดู นะในเรื่องของการเงินถือว่าดีนะคะการเงินเอ่อเหมือนกับว่าวันนี้ดวงเปลี่ยนนะจากที่เคยเดือดร้อนจากที่เคยมีปัญหานะวันนี้มันจะมีทางออกมีทางแก้มีทางไปแล้วมันเหมือนกับว่ามันมันมันดวงมันเปิดแล้วอะค่ะพอดวงเปิดเราเองเราจะทำยังไงถึงจะดูดเงินเข้ามาให้มันสมกับดวงดวงการเงินมันเปิดแล้วอะดวงการเงินดวงโชคลาภดวงลาภเอ่อดวงอะไรที่มันเหมือนกับว่า มันจะเริ่มมีเงินสะพัดเข้ามาแล้วอะค่ะนะเราเองเราจะต้องลงมือผลักดันด้วยตัวเองด้วยนะคะเราอาจจะต้องคิดใหม่ทำใหม่หรือต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงทั้งรูปแบบการหาเงินเปลี่ยนแปลงแนวคิดเกี่ยวกับการเงินเปลี่ยนแปลงการบริหารจัดการการเงินหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรูปแบบการใช้เงินของเรานะคะมันต้องมีการเปลี่ยนพอเราเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนมันจะเปลี่ยนดวงดวงเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะไปด้วยกันมันก็จะทำให้แบบว่าเออเงินมันก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ นะอย่าทำแบบเดิมนะคะคิดใหม่ทำใหม่เกี่ยวในเรื่องของการเงินค่ะนะเรียกว่าผลักดันดวงการเงินให้มันเปลี่ยนด้วยตัวเราเองด้วยนะคะนะในเรื่องของความรักนะคะความรักไม่ต้องสนใจเลยวันนี้นะคะนะมีโอกาสผิดหวังเสียใจมากกว่าที่จะสมหวังนะคะอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยิ้มไม่ได้มีความสุขเนาะคนโสดนะคะเอ่อก็ หลายๆท่านอาจจะอยู่ในช่วงของเอ่อ วุ่นวายใจกับเรื่องราวเก่าๆนะคะแฟนเก่าความสัมพันธ์เก่าหรือความเจ็บปวดเกี่ยวกับความรักนะมันเหมือนมันวนเวียนกลับมาทำให้เราเศร้าอีกรอบหนึ่งนะคะหรือบางท่านรักใครชอบใครก็จะไม่สมหวังนะคะวันนี้นะมีเรื่องที่ทำให้เราเสียใจเนาะไม่สบายใจเพราะฉะนั้นก็ดูแลหัวใจตัวเองด้วยนะคะนะความรักคนที่มีแฟนมีคู่นะคะเช่นเดียวกันนะคะอาจจะมีเรื่องของการกระทบกระทั่งกันนะคะบางทีคำพูดคำจาหรือการใช้อารมณ์หรือแค่บางบางท่านไม่ได้ทะเลาะกันแค่หงุดหงิดใส่กันก็ทำให้เสียใจแล้วทำให้น้ำตาตกแล้วนะคะยังไงก็ประคับประคับประคองกันหน่อยนะคะนะหรือบางท่านแฟนหงุดหงิดใส่เราก็ต้องอดทนนะคะอย่าไปถือสาหาความนะคะมันก็จะได้เรื่องมันก็จะได้จบตรงนี้แล้วมันจะไม่บานปลายเราก็จะประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้เพียงแต่ว่าเราต้องพยายามที่จะอดทนนะคะพยายามอดทนแล้วก็ อย่าไปอย่าไปทำให้ให้เรื่องเล็กๆมันกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะ ควบคุมคำพูดและการใช้อารมณ์มันก็จะประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้สุขภาพนะคะวันนี้เหนื่อยแหละนะคะอาจจะมีเกณฑ์เจ็บป่วยนะคะมากน้อยแตกต่างกันไปนะคะบางท่านก็แค่เหนื่อยนะบางท่านก็แค่เหนื่อยเหมือนกับว่าเออต้องการการพักผ่อนอยากจะลาหยุดงานอยากจะนอนอยู่นิ่งๆเฉยๆเหมือนไม่ค่อยมีแรงนะคะร่างกายต้องการการพักผ่อนบางท่านก็อาจจะมีไข้นะบางท่านก็อาจจะล้มหมอนนอนเสื่อนะคะก็มันก็อยู่ที่ดวงพื้นดวงของเราด้วยซึ่งแตกต่างกันไปนะคะยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยกันแล้วกันนะคะนะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะกินยาพักผ่อนก็ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ราชินีเหรียญค่ะ เลขแปดจากแปดเหรียญนะคะ เลขหกจากหกถ้วย การงานวันนี้ดีนะคะ งานโดดเด่นนะ เด่นในเรื่องของ การลงทุน การบริหารจัดการนะคะนะแล้วก็ตัวคุณเองพอมันเป็นไพ่เงินขึ้นมาในเรื่องของการงาน นั่นหมายความว่าเงิน มีโอกาสที่จะได้เงินจากการทำงาน เพราะฉะนั้นเงินจะมาจากจากจากไหน เงินก็จะมาจากกรณีที่งานสำเร็จงานเติบโตงานก้าวหน้า และคุณสามารถบริหารจัดการทุกอย่างได้นะคะ เงินมันจึงจะเข้ามาเนาะ เพราะฉะนั้นงานสำเร็จแน่นอนคาดหวังอะไรก็เป็นไปตามที่คุณคาดหวังเลยค่ะนะเด่นสุดๆ ไปติดต่อขอความช่วยเหลือหรือติดต่อเรื่องของการงานติดต่อผู้หญิงจะได้รับประโยชน์มากกว่านะคะนะเรื่องของการเงินก็ดีค่ะนะมีเงินจับจ่ายใช้สอยสบายนะคะนะได้เงินจากไหนนะคะเงินมาจากการที่คุณใช้ความรู้ใช้ความเชี่ยวชาญนะคะใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณนะคุณทำอะไรเก่งคุณมีฝีมือด้านไหนสิ่งนั้นแหละนะคะนำมาหาผลประโยชน์นำมาทำให้ได้เงินได้ทองทำให้เกิดประโยชน์เกิดแบบเอ่อเขาเรียกว่านะจะได้เงินจากตรงนั้นแหละนะคะเพราะฉะนั้นขยันนะคะขยันทุ่มเทแล้วเดี๋ยวเงินมันมากขึ้นมากขึ้นของมันเองนะคะ เรื่องของความรักค่ะความรักเนี่ยมีความสุขนะคะวันนี้นะคนโสดนะมีพลังงานเก่าๆนะคะพลังงานความสัมพันธ์เก่าวนเวียนนะคะบางท่านแฟนเก่าได้รับข่าวข่าวแฟนเก่าก็ยิ้มมีความสุขกันไปนะคะก็มันเป็นความสุขอะค่ะคือไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องมากลับมาคืนดีกันนะคะคือบางทีแค่นึกถึงอะแค่คุณได้ได้มีบางสิ่งบางอย่างที่ที่มันที่มันมากระทบใจเกี่ยวกับเรื่องราวเก่าๆความสัมพันธ์เก่านะคะก็จะทำให้รู้สึกว่าเออมีความสุขแหละมันเป็นความทรงจำดีๆนะที่ทำให้มีความสุขนะเอ่อบางท่านที่รอแฟนเก่านะคะนะแฟนเก่าก็อาจจะทักมาได้พูดได้คุยกันบางท่านก็จะเป็นเพื่อนเก่าความสัมพันธ์เก่า connection เก่าๆนะคะได้มาติดต่อพูดคุยโอกาสในการพัฒนาก็มีแต่อย่างน้อยวันนี้คุณมีความสุขกับเรื่องราวในอดีตแน่นอนนะคะแล้วบางทีมันก็หมุนวนกลับมาใครที่อยากจะง้อแฟนเก่าวันนี้ง้อได้เลยนะคะมีโอกาสที่จะได้คุยมีโอกาสที่จะที่จะได้ปรับความเข้าใจด้วยค่ะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะต้องเน้นในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่กันนะคะวันนี้ เรียกว่าซื้อของขวัญของฝากนะคะนะเอาอกเอาใจกันนะจะทำให้ความสัมพันธ์แบบว่ามันมันจะมีความสุขอะค่ะเน้นดูแลเอาใจใส่กันให้มากนะคะวันนี้เอาอกเอาใจกันให้ให้ดีเลยนะแต่สุขภาพจะไม่ดีนะคะมีเกณฑ์เจ็บป่วยค่ะสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะมีเกณฑ์เจ็บป่วยอาจจะล้มหมอนนอนเสื่อในหลายๆท่านนะคะบางท่านก็จะเป็นในลักษณะ ปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่นะคะนะอาจจะถึงขั้นที่แบบว่าเข้าโรงพยาบาลสำหรับบางท่านนะคะแต่ว่าบางท่านที่พื้นดวงแบบราศีเกิดปีเกิดเนี่ย ยังดวงดีอยู่นะคะก็อาจจะแค่แบบว่าเออปวดเมื่อยนะคะหรือบางทีร่างกายต้องการการพักผ่อนอะไรแบบเนี้ยนะคะก็ดูแลตามอาการนะคะอย่าประมาทนะคะวันนี้ขอให้คิดไว้เสมอว่า ดวงสุขภาพเราไม่ดีเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตนะคะตั้งแต่ลืมตาจน จนตั้งแต่ตอนเช้าจนเย็นยี่สิบสี่ชั่วโมงอะนะขอแค่ เราอย่าประมาทนะคะก็ก็น่าจะดีเนาะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขเจ็ดค่ะจากเจ็ดไม้ค่ะเลขหกจากหกดาบหนึ่งศูนย์จากสิบเหรียญค่ะ การงานสำหรับคนเกิดวันเสาร์ค่ะการงานวันนี้เหนื่อยเลยนะคะนะมีเรื่องต้องเคลียร์มีเรื่องต้องจัดการเยอะนะคะคู่แข่งนะคนรอบข้างเหมือนกับว่าคนรอบข้างไม่ช่วยอะค่ะ <laughs> เราต้องช่วยเหลือตัวเองทุกอย่างเผลอๆบางทีคนรอบข้างเนี่ยอย่างเพื่อนร่วมงานอะไรแบบเนี้ยนะคะก็อาจจะมีแบบเอ่อมีการแข่งขันชิงดีชิงเด่นกันซึ่งคุณผ่อนแรงไม่ได้นะคะคุณต้องลุยเต็มที่แล้วก็ห้ามยอมแพ้เด็ดขาดนะห้ามยอมแพ้แต่ว่าสิ่งสิ่งสิ่งหนึ่งที่ดีคือพอคุณลุยเต็มที่คุณใช้พลังของคุณเต็มที่เนี่ยโอกาสที่จะชนะมีนะคะแล้วคุณจะโดดเด่นกว่าคนอื่นด้วยนะคะคุณโดดเด่นกว่าคนอื่นคนอื่นด้วยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ใส่ให้เต็มนะคะรับรองว่าโอกาสประสบความสำเร็จโอกาสที่จะชนะโอกาสที่จะเหนือกว่าคนอื่นคนอื่นมีอยู่แล้วนะในเรื่องของการเงินก็ไปได้เรื่อยๆนะคะนะข้อดีคือปัญหาการเงินบางอย่างคุณไม่จำเป็นจะต้องไปรีบเคลียร์ไม่จำเป็นจะต้องไปกังวลใจกับมันนะคะแค่ปล่อยไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะเดี๋ยวมันจะลงตัวของมันเองอะนะคะปัญหาการเงินหลายๆอย่างไม่ต้องไปจัดการอะไรมันเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวพอเวลาผ่านไปเดี๋ยวมันลงตัวเองนะคะนะใน จุดอ่อนอาจจะเป็นในลักษณะที่ในเรื่องของความล่าช้านะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินต้องอดทนแล้วก็ต้องรอคอยก่อนนะคะในเรื่องของความรักค่ะความรัก อาจจะไม่เด่นมากนะคะมันเป็นไพ่เงินเนาะนะคนโสดหาเงินให้ได้เยอะๆก่อนนะคะถ้าคุณมีความมั่นคงทางการเงินถ้าคุณร่ำรวยเดี๋ยวความรักมาเองนะคะความรักอาจจะมาในในลักษณะของเอ่อเอ่อในเรื่องของการทำธุรกิจหรือว่านะคนที่เราไปติดต่อธุรกิจด้วยหรือบางทีคนในครอบครัวแนะนำให้รู้จักกันประมาณเนี้ยนะคะหรือบางทีก็จะเป็นในลักษณะเอ่อมาทางสายครอบครัวเนาะเออครอบครัว ครอบครัวแนะนำให้รู้จักอย่างที่บอกนะคะก็มีโอกาสที่เจอคนที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์ไปแล้วก็นะอยู่กันไปแบบจนถึงขั้นแต่งงานแต่งการก็เป็นไปได้นะคะแต่ต้องมาทางสายครอบครัวหรือว่าต้องมาทางสายธุรกิจหรือมามาในลักษณะที่เรามีความมั่นคงทางการเงินแล้วอะค่ะนะความรักของคนมีแฟนมีคู่นี่ดีเลยนะคะความรักดีความรักมั่นคงนะคะช่วยกันทำมาหากินใครที่กำลังคิดอยู่ว่าเออแม่หมอมีปัญหานะคะนะเอ่ออยากจะเลิกหรืออยากจะไปมีแฟนใหม่และอะไรแบบเนี้ยนะอย่าเพิ่งคิดนะคะนะอยู่ด้วยกันและร่ำรวยนะคะนะช่วยกันทำมาหากินหาเงินหาทองเรียกได้ว่าเอ่อ ประคับประคองความสัมพันธ์ไปก่อนนะคืออย่าอย่าอย่าไปคิดในเรื่องของการเลิกรานะคะตอนนี้ต้องบอกว่าวันนี้นะอยู่ด้วยกันแล้วจะช่วยกันหาเงินหาทองจะร่ำรวยในอนาคตนะคะ มาดูสุขภาพค่ะ สุขภาพนะคะวันนี้อาจจะ มีจุดอ่อนนะคะในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ ขาเข่านะคะข้อเท้าอะไรแบบนี้อาจจะทำให้เดินไม่ค่อยสะดวกเดินไม่ค่อยถนัดนะคะนะยังไงก็ดูแลตามอาการนะคะมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าจุดอ่อนอย่างที่บอกเกี่ยวกับเรื่องของการเดินค่ะ ดวงประจำวันเสาร์ที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะพรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ